Now is your time, so prove yourself and
คนที่ต้องการจะช่วยสนับสนุนช่องผม ก็สามารถโดเนทได้ทาง Wallet นะครับ ก็โดเนทกันคนละบาท2บาทก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็ไปดูคลิปกันได้แล้ว
เอาล่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Night BlackHeart Gamer คนเดิม วันนี้เราก็อยู่กับเกมโทรัมออนไลน์ ผมก็จะมาสอนเล่นนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันเนาะ แบบไม่ละเอียดมาก อ่ะ ก็เพศก็เลือกๆไปงั้นแล้วกันอ่ะ เลือกๆไป อ่ะ เลือกๆมาแล้วกัน รีบๆ <laughs> รีบไปเร่งรีบ เพราะหน้าตัวละครแต่งกันนานซะเหลือเกิน ช่องนี้สีเขียวก็เอาสีนี้แล้วกันเนาะ แบบนี้แล้วกันเนาะ ผมด้านหลัง หมดแล้ว อันไหนดีอะเนี่ย อ่ะ ตัวนี้ดีกว่ามา สีผม เฮ้ย สีเมื่อกี้สวยนี่ สีสวยมาก โอเค สีนี้แล้วกัน ก็เลือกเป็นสายดาบ ก็ดีเนาะ โอเค ตัวนี้เป็นสายดาบ ก็ อันนี้คือผมสร้างตัวใหม่ สร้างเป็นรหัสเดิม แต่ว่าสร้างตัวใหม่มาให้ผู้ชมดูไงว่ามันคือเกมยังไง เพราะงั้นผมเลือก เล่นมาตั้งแต่ต้นนะ มา ก็ ทีนี้ก็จะเหมือนผู้ชม อ้าว อ่าฮะ ก็สำหรับผู้ชมที่เล่นเนื้อเรื่องช่วงแรกเล่นสอนเล่นมาก็จะประมาณนี้ มันก็จะมาปล่อยไว้ข้างหน้านี้ใช่ไหม ก็จะให้เราไปคุยกับฟาง อันนี้คือสำหรับจบสอนเล่นแล้วนะ ก็ มันพาเรามาหลังจบสอนเล่น <laughs> เพราะว่าเป็นตัวใหม่แล้วไง คือแบบสร้าง คือเล่นมาก่อนแล้วไง อันนี้คือสร้างตัวใหม่ในรหัสเดิมมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็ผมก็จะมาสอน วิธีเล่นนะ ไม่ได้สอนเรื่องเควสต่างๆ เพราะฉันข้าม คุยแล้วก็ข้าม ถ้าเคยเล่นมาก่อนแล้วมันกดข้ามได้ ก็ ที่ผมจะมาสอนก็คือ ตรงนี้เริ่มจากเมนูนะ คาแรคเตอร์ สเตตัส ตรงนี้เราสามารถดูตรงนี้ได้ ตรงนี้ไม่ได้จะเป็นอะไรมากหรอก ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ เพิ่ม สเตตัส เห็นไหม ก็มันจะมีแนะนำอยู่ตรงนี้เห็นปะ ตรงนี้แนะนำว่าเราควรอัพอะไรยังไง เอากดเผลอกดสลับไง กดสลับได้ ก็อันนี้ผมใส่ดาบก็จริง แต่ว่าตอนนี้ใส่หอกอยู่ที่มันขึ้นคือแนะนำไม่ได้แนะนำของอาชีพแนะนำที่อาวุธเราใส่อยู่ <laughs> เพราะงั้นก็ แต่เราเนื่องจากว่าเราเลือกสายดาบมาใช่ไหม ก็มันจะให้ skill ของสายดาบมาเห็นปะ คือการที่เราเลือกอาชีพแต่ละอาชีพมานะ มันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเลย มันแค่ ให้ skill เริ่มต้นก็คือ skill อาชีพนั้นก็คือ skill ดาบเห็นปะ ก็ สำหรับหอกนะ ก็อัพตามนี้ แต่ว่าเดี๋ยวไปเอาเปลี่ยนดาบมาแป๊บหนึ่ง เพราะตอนนี้ตัวละครนี้เป็นตัวดาบแล้ว เอาวันนี้แล้วกัน ก็ใส่ช่องอุปกรณ์ ทีนี้นะ นี่ ของดาบก็คือ อัพ strength หรือ dex เพื่อเพิ่มพลังโจมตีเนี่ย อันเนี้ย strength หรืออันนี้ก็ได้ เพื่อเพิ่มโจมตี แต่ว่า dex จะทำให้ความแม่นเพิ่มขึ้นด้วย ส่วน VIT ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ อันนี้คือการเพิ่มเลือด ส่วนอันนี้ AGI อันนี้ทำให้ตีเร็วขึ้น โอเคนะ ก็เราไม่ต้องมากดรัวๆอย่างนี้ก็ได้นะ สามารถลากได้เลย แบบถ้าต้องการจะอัพแบบอันนั้นรัวๆ เห็นปะ ก็นี่นะ กด เห็นปะ เนี่ย ดูนะ ดูนะ ประมาณเนี้ยเห็นไหมเห็นทันปะ แค่กดแค่เนี้ย กดตัวลากไกลๆหน่อย กดยืนยัน เรียบร้อยได้แล้วเห็นไหม ก็มาต่อที่ skill ก็จะมี skill ของสายดาบก็ อันนี้ผมไม่สอนนะว่าควรอัพอันไหนบ้าง คือมันละเอียดมากอะเกมเนี้ยกับการลง skill อะไม่ควรลงมั่ว ก็ใครอยากรู้อยากแบบรู้ละเอียดละเอียดก็หาใน YouTube ได้เลยครับ จะดีกว่าผมสอนไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ มาที่อุปกรณ์ตรงนี้ก็จะมีทำให้ใส่แบบ อุปกรณ์ใส่ดาบใส่อะไรได้ ตรงนี้ก็จะเป็นของ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไงอาวุธรอง สำหรับสายดาบถ้าเกิดว่าเราไปซื้อ skill ในห้องสมุด มันจะมี skill หนึ่งทำให้เราเป็นดาบคู่ก็สามารถใส่ดาบได้2เล่มนั่นเอง โอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวไม่สอนแล้วกันใครอยาก ให้ผมสอนก็กดไลค์เยอะๆหน่อย ถ้าเยอะพอเดี๋ยวผมจะมาสอน ตรงนี้คือช่องซองสารกู ช่องใส่ชุดเกราะ อันนี้ก็คือช่องใส่หมวก หมวกพวกเนี้ยเห็นปะ มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวให้ดูนะ เอาออก เห็นปะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็นช่องใส่ skin ก็ผมเคยสุ่มได้ skin อยู่ เอาเฮ้ย Summer Face เห็นปะ เป็นแว่น หรือว่าจะเอา พวกหมวกที่เรามีอยู่ก็ได้ ของไอเทมในตัวมาใส่เห็นปะ เอามาใส่ได้นะ เพราะว่า ทางด้านของช่องหมวกตรงนี้มันมีใส่แค่อันเดียวไง ก็มาใส่เป็นของตกแต่งตรงนี้ได้ แต่เราจะไม่ได้รับเกราะไม่ได้รับอะไรนะ ได้แค่แบบเป็นของตกแต่งเฉยๆ มาตัวอันต่อไป เควส มันก็จะบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างเห็นไหม ประมาณนี้ รีบหน่อยนี่ก็ประมาณตี 2แล้วครับ <laughs> ผมชอบอัดตอนคืนเพราะว่าตอนคืนมันว่างไง ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนคาแรคเตอร์ที่ผมมาทำไปก่อนหน้านี้เห็นไหม เห็นปะ เฮ้ย นี่ เอาตัวละครรองไหมนี่ได้ เอาตัวละครรองมาทำการ แบบว่าเอามาอยู่ในตี้เห็นปะ ก็นี่คือตัวละครรองไม่ใช่หรอ นี่คือตัวละครหลักผม <laughs> โอเคนะ ก็กลับเอาออกไป เอาออก โอเค ก็มาดูที่ไอเทมตรงนี้ พวกนี้ก็คือทางด้านของไอเทมยาฮิวยาอะไรต่างๆ ไม่อธิบายเยอะ <laughs> แค่นั้นจริงๆ แผนที่ก็ทำให้เรา มันก็จะพอเปิดเข้ามา มันก็จะดู map ในนั้น map ที่เราอยู่อ่ะ สามารถกดตรงนี้แผนที่โลกก็ดูว่าเมืองไปไหนต่อไปเป็นยังไง นี่คือแบบอธิบายแบบเร็วจัดๆเลยนะ แบบข้อมูลนิดๆพอ <laughs> เอาแค่พอรู้เรื่องอะ เขตก่อสร้าง ก็ลองดูดิว่าไปเขตก่อสร้างไปทางไหน คลิกตรงไหนค้างเนี่ย action มันก็จะมีบอกว่าตรงไหนอะไรยังไง ไหนเอ่ย เขตก่อสร้าง เขตก่อสร้าง นี่ไง กด action ซ้ำปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเราต้องไปตรงไหนเห็นปะ หน้าจอมันจะเล็งไปให้เห็นปะ เนี่ย ตอนนี้คือหน้าจอมันหันไปให้เองแล้วเห็นปะ ไม่ใช่ไอตัวชี้เมาส์นี่นะ ไม่ใช่ไอเครื่องหมายชี้นะ เครื่องหมายชี้นั่น quest ใช่ปะเนี่ยมันจะล็อกให้เราเห็นปะว่าต้องไปทางนั้นถึงจะไปเขตก่อสร้างได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ วิ่งเร็ว อันนี้ต้องสอนเลยแหละ ก็มาที่ตั้งค่า ช็อตคัทตรงนี้ก็เราสามารถแบบเลือกสกิลมาใส่ได้ เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถใส่แบบจุดเซฟ ใส่ไอเทมอย่างเงี้ย เห็นไหม ตุ๊กแกร้องอะไรตอนนี้วะเนี่ย หวังว่าเสียงจะไม่เข้าคลิปนะครับ ก็มาดูเมนูตรงนี้ได้ ใส่เมนูผู้เล่น ใส่กระเป๋า ใส่แผนที่ ใส่ quest อยู่ไหนเออ quest ใส่ตรงนี้เป็น status ไปแทนได้ไหม ตรงนี้เป็นกระเป๋าอยู่ไหน กระเป๋าใส่ดีละ อุปกรณ์ดีกว่า แผนที่ถูกแล้ว ประมาณนี้แล้วกัน กด list ตรงนี้เห็นปะ list ก็สามารถมาตรงฝั่งนี้ได้ ส่วน shortcut ก็อยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหม ตรงนี้ ไปที่ต่อไป ออโต้ไอเทม ก็เราสามารถปิดได้ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันออโต้ไอเทมอะไรเวลาเลือดลดเงี้ย ก็คืออันนี้นะ ฟื้นฟู 250 HP ก็ตัวนี้คือว่าจะให้มันฟื้นฟูเมื่อเลือดลดกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าสมมติว่าเลือดเนี่ยต้องผมมีแค่ 112 ใช่ไหม ก็เนี่ย เลือดมันลดนิดนึงก็เอาได้เลย เอาสัก 99 พอลดปุ๊บ ลดไป 1% น่ะ ลดเหลือ 110 เห็นปะ มันก็จะฮิวให้เราทันที ถ้าผมมีเลือดอยู่ 750 นะ มี 750 นะ แล้วยาฮิวมันเพิ่ม 250 ใช่ปะ ทางที่จะใช้คุ้มที่สุดก็คือเราต้องลดตรงเนี้ย ให้ตรงเลขตรงเนี้ยมันเขียนว่า 500 แล้วฮิวที่เรา 250 ใช่ไหม บวกเข้ามา มันก็จะเป็น 750 ก็คือเมื่อเราเลือดลดเหลือ 500 เหลืออยู่แค่ 500 มันก็ทำการฮิวเรา เราก็จะกลับไปเลือดเต็มทันที นี่คือการใช้คุ้มที่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ตอนนี้เลือดมันต่ำ เข้าใจปะ <laughs> เลือดมันต่ำ แชท ตัวนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ไม่ต้องสนใจ กราฟิก ก็แสดงผู้เล่นแล้วสามารถปิดการมองเห็นคนได้ เราถ้าทำงี้ก็จะไม่เห็นใครเลย ตอนเริ่มเกมมามันก็จะมีทั้งหมด3อัน ถ้าเราไม่ต้องการเห็นคนอื่นแล้วก็มันแหลกก็ปิดไปก่อน เห็นแค่เพื่อนกับสมาชิกกิลด์เห็นไหม ก็ผมใช้แบบปิดคนอื่นนะ เพราะมันรำคาญมันเกะกะตา ชื่อคนอื่นนะมันเกะกะ เปิดแค่เพื่อนกับสมาชิกกิลด์พอ พอจะ add กับคนดูผมก็แค่แบบเปิดคนอื่นนะ แล้วก็นัดเจอกัน แล้วก็ add พอ add เสร็จก็ปิด โอเคนะ ไฮไลท์ที่ชื่อเพื่อนและสมาชิก อันนี้ก็มันเปิดมาให้เองแล้ว อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ โอเค ต่อไป เฮ้ย เมื่อกี้เราข้ามจากแชทไประบบกราฟิกใช่ไหมท่านผู้ชม มันต้องมาที่ระบบก่อน อ่ะ รายการ shortcut ก็ต้องเปิดไว้ ตรงเนี้ย แล้วก็ monster เป้าหมายที่เราจะตีก็เลือกเป็นใกล้ไว้ ส่วนตอนเริ่มเกมมาจะไม่เปิดนี้นะ ถ้ามันไม่เปิดอ่ะท่านผู้ชมก็จะเดินช้าๆแบบนี้ อ่ะ เดินช้าๆได้แค่นี้ตลอดทั้งเกมอ่ะ มันจะอืดตืดมากอ่ะ เพราะงั้นก็ต้องเปิดตรงนี้ แล้วเราก็เดินสักพักหนึ่ง อ่ะ เห็นไหมวิ่งแล้วเห็นปะ นี่นะครับ ตรงนี้คือสำคัญมากเลย อ่ะ แล้วมาต่อไป อันนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว อันนี้ขยาย shortcut ก็ได้นะครับ จริงๆ shortcut มันจะมีแค่4อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นปะ มันจะมีแค่4แต่ว่าถ้าเข้าตรงที่ระบบตัวนี้ แล้วเปิดขยาย shortcut เมื่อกี้ อ่ะ นี่นะครับ มันก็จะเป็น6เห็นไหม ถือว่าดี ตัวนี้ก็ frame rate ใครจะเปิดเป็นธรรมดาก็ได้ ผมเปิดเป็น High Q ก็คือแบบโคตรลื่น โอเคนะ High Frame Rate นะ ก็มีประมาณนี้ครับ ตรงนี้เป็นเสียง ปรับเสียงในเกมได้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ character ซึ่งต้องใช้ orb เกมนี้จะทำอะไรที่มันใช้เสียตังค์ก็ต้องใช้ orb อย่างเดียวเลย แล้ว orb แม่งโคตรแพง รับข้อมูลใหม่หรือว่าตั้งค่าบัญชีก็ได้ ก็คือการใส่อีเมลเพื่อจะแบบว่าทำการผูกบัญชีกับอีเมลง่ายๆประมาณนั้นครับ ต่อมาที่ terminal สำหรับใครที่หากันไม่เจอนะครับ ดูขวาล่างเห็นไหม 2 4H นี่ก็คือ Channel ที่2นะครับ เราสามารถกดที่ Terminal ตรงนี้ได้ เห็นปะ กดเข้ามา แล้วก็จะมีตรงนี้ เห็นปะ เปลี่ยน Channel ก็จะมีทำการแบบ ตอนนี้เรามีเซิร์ฟ อันนี้เปลี่ยนไม่ได้เพราะผมเป็นคนปาร์ตี้ พูดแค่ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้คือ Channel ไทยนะ ก็คือเซิร์ฟไทยก็จะมีหลาย Channel เห็นไหม ถ้าคนเบอร์เยอะๆหน่อยมันก็จะมี Channel เพิ่มมา ก็สำหรับใครที่หากันไม่เจอก็ลองดูนะครับ ว่าอยู่ Channel ไหน แล้วก็กดย้ายเข้า Channel นั้นตามไป สมมติว่าผมจะไปหาเพื่อนนะ เพื่อนอยู่ Channel หนึ่งก็กดเข้าไป มันก็ทำการรีเกม ย้ายไปทาง Channel ที่1เห็นปะขวาล่าง ก็ได้ละ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับระบบกิลก็อยู่ตรงนี้ Community เพื่อน มาดูเพื่อนก่อนแล้วกัน ก็สามารถ add เพื่อนได้ เกมนี้การที่จะ add เพื่อนกันได้ เราต้องมาเจอหน้ากันเท่านั้นนะครับ ในเกมไม่มีปุ่มให้เรา search ชื่อแล้วก็กด add นะครับ ต้องมาเจอหน้ากันแล้ว add เท่านั้น เป็นเกมแนวผจญภัยจริงๆ <laughs> อู้แต่ละคนนี่อัพเวลกันไปไกลแล้วเนี่ย ต้องอัพบ้างซะละ มาปาร์ตี้ ตัวนี้ก็จะบอกว่าไล่สมาชิกออกแบบ คือออฟไลน์ไปแล้วแต่ว่าไม่ออกจากตี้ไง ตัวนี้ก็จะส่วนของกิลด์ผมก็จะมีกิลด์อยู่ ตอนนี้คือกำลังเก็บตังค์เปลี่ยนชื่อกิลด์อยู่ มันเป็นกิลด์เก่าผมที่ว่า ตอนนี้โอนย้ายมาให้รหัสใหม่ ตอนนี้ก็สมาชิกกิลด์ก็มีแค่นี้นะครับ ใครอยากเข้ากิลด์ผมก็บอกนะครับ เข้าเกมเข้ามา add เพื่อนเข้ากิลด์อะไรกันได้ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค เนาะ terminal ส่วนก็จะมี guild bar ถ้าเรามีกิลด์แล้วก็จะเข้า guild bar ได้ ก็คือเป็นเหมือนเคยดูแฟนตาซีป่ะ อันนี้ไม่เป็นแนวแฟนตาซี มันจะมีบาร์อยู่อะ สำหรับนักผจญภัยอะ เดี๋ยวเข้าไปให้ดู รอมันโหลดแป๊บนะครับ นี่คือเข้า guild bar ครั้งแรกมันก็เลยโหลดเนี่ย เกมนี้เวลาเราเข้า map ไหนครั้งแรกอะมันก็ทำการโหลดข้อมูลใน map นั้นก่อน แต่ถ้าเราเคยผ่านมาแล้วมันก็ไม่ต้องโหลด มันก็จะผ่านไปได้ชิวๆเลย นี่เปิดอ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย พูดเร่งซะจนแบบไม่รู้ว่าคนดูจะฟังทันไหมเนี่ย ถ้าฟังไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> นี่ก็คือ guild bar นะครับ ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เมื่อก่อนนี้มืดๆหน่อยแล้วก็แบบดูโทรมๆ ตรงนี้จะเป็น dungeon นะครับ ก็สามารถลง dungeon กันได้เป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ guild bar เราก็จะมีทางด้านของไปไหนแล้วเนี่ยพนักงานคุณพนักงาน ก็ไม่รู้ว่าน่าจะมีแค่หัวกิลด์มั้งครับ ที่ว่าสามารถปรับแต่งทางด้านของพนักงานกิลด์ได้ ก็ผมยังไม่ได้เรียนรู้ในส่วนของตรงนี้เลย เพิ่งกลับมาเล่น ก็มีประมาณนี้มั้งคร่าวๆ เพราะว่าผมมาแค่รีวิวคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับ การสอนเล่นคร่าวๆ ต้องไปสอนต่อสู้ด้วยไหม เนาะ สอนต่อสู้ด้วยก็ได้แหละ กับ เราก็จะไปสอนต่อสู้เพื่อปิดคลิปกันนะครับ ต้องเปลี่ยนกลับเป็นตัวหลักก่อน เพราะว่าตัวนี้น่าจะยังออกไปไหนไม่ได้ ยังติด quest อยู่ เฮ้ย เมื่อกี้พอกดเปลี่ยนชื่อตัวละครใช่ไหมเนี่ย แน่เลย จริงด้วย อโธ กลับ โอเค แล้วก็ ตรงนี้ดิ ทำการเปลี่ยน มาแล้ว ป่ะ เอาไปตีมอนโชว์สักหน่อย ในไลฟ์ผมเคยตีบอสให้ดูไปแล้วก็จริง แต่ว่ามาสอนเล่น อันนี้ที่เห็นว่าตัวละครผม เวลแค่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าสามารถตีบอสได้เพราะว่าผมมีของเทพนะครับคือของมันดี ถึงเวลตัวละครจะกาก damage จะเบาแต่ว่าไอเทมมันโหดไง ก็เลยตีบอสสูงเวลสูงกว่าได้ก็คือการตีธรรมดาคลิกครั้งแรกจะเป็นการเล็งคลิกครั้งที่สองก็จะเป็นการตี เราไม่ต้องคลิกรัวๆนะครับแค่แบบคลิก ก็คือเล็งแล้วฟันใช่ไหม ถ้ามันไม่ตายภายในช็อตเดียวอย่างเงี้ยก็คือ หรือเราจะไม่ต้องกดอย่างนี้แล้วเล็งก็ได้สมมติผม กดตัวนี้ ปุ๊บแล้วกดซ้ำที่มันอีกทีหนึ่ง ไม่ก็แค่แบบกดที่มันแล้วกดตรงนี้ นี่นะครับเราปล่อยไว้เฉยๆนะ เห็นปะมันก็จะตีไปเองเรื่อยๆ ถ้าเราแบบมันตีหนึ่งทีใช่ไหมรอสักพักมันก็จะมันคือมี cooldown ของการเตะต่อยการโจมตีอยู่มันจะไม่ได้โจมตีรัวๆเรื่อยๆนะครับ โอ้ one shot สังงานอันนี้แค่ไม้แค่มือแค่ตีนะยัง one shot เลย ก็เกิน เห็นปะมันก็จะตีเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกดอะไรมาก แล้วก็เราสามารถตรวจดู map ได้โดยการคลิกครั้งผมเคยบอกไปแล้ว ก็จะมอนดูมอนได้ สมมติว่ามี quest มาให้เราฆ่ามอนชื่อทอโปใช่ไหมเราก็เลือกเล็งแค่ทอโปเนี่ย เรากดโจมตีมันก็หาให้เห็นไหม ง่ายดี ก็ประมาณนี้นะครับช่องแชทตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะอันนี้คือคุยในแผนที่อันนี้คุยกับ ผู้เล่นรอบตัวอันนี้คุยกับคนในปาร์ตี้พิมพ์แชทตรงนี้เห็นไหม ส่วนตรงนี้เราสามารถลากขึ้นมาได้นะครับก็มันจะแบบเยอะแยะเยอะแยะกะเกะกะสามารถกดปิดได้เห็นปะ เนี่ยเห็นไหม ถือว่าดีมาก ต่อไปการตีบอส ก็กูกลัวมาตายภายในแป๊บเดียวว่ะ ใช้มือไม้มือนี่แหละ เดี๋ยวใช้อันนี้ทางด้านของหอกแล้วเดี๋ยว one shot ใช้มือไม้กระทืบเตะต่อยเอา กระทืบบอสด้วยมือเปล่า จะมาจะมวยอะไรก็เข้ามา เห็นไหมผมกดแค่2ที จะหลบก็ได้นะครับแบบเนี่ยเราก็ปล่อยไว้อะคือมันการตีธรรมดาของ monster เราไม่สามารถหลบได้นะครับ ทำให้ตายไงก็ไม่สามารถหลบการโจมตีธรรมดาของ monster ได้ มันจะมีโอกาสขึ้น avoid คือการหลบเองแต่การขึ้น skill สีแดงอะคือเราหลบได้เนี่ยแบบเนี้ยเราหลบได้ ที่เหลือก็แค่ปล่อยให้มันตีเอง เรียบร้อย กระทืบบอสด้วยหมัดไม้หมัดมือ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ไม่รู้ว่าเร่งรีบเกินไปหรือเปล่า <laughs> ถ้าเร่งรีบเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่ามันก็ดึกแล้วนะ ผมยังเหลืออีกหลายคลิปเลยที่ต้องอัด หลายเกมที่ต้องอัด โอเคนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ พรุ่งนี้ผมจะ stream เกมนี้แหละ แต่ว่า stream ในอีกช่องหนึ่งนะ โอเค bye ฝันดีนะครับทุกคน เอ้ย เดี๋ยวสิ กูว่าฝันดี แต่ว่าคนอื่นเขาว่าแบบ เจอกันคลิปหน้า bye